ถ้าคู่สมรสไปเป็นผีน้อย คนที่อยู่ไทยสามารถยื่นวีซ่าผ่านไหมคะ มันลิงก์กันไหมคะกับคู่สมรสอ่า คำถามนี้ดีมากนะคะ และมาดามคิดว่าน้องอาจจะมีข้อมูลมาแล้วนะ มาดามจะยืนยันให้อีกเสียงนะคะ อดีตจะไม่ได้มีผลนะคะ แต่ณปัจจุบันมาดามอัดคลิปอยู่ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม ตม.ตรวจเช็คมากขึ้นนะคะ ตรวจละเอียดขึ้น ตรวจลึกมากขึ้น คือหาอย่างละเอียดเลยนะคะ ผลปรากฏว่าล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนะคะ มีคนที่ถือวีซ่า อี เก้า เขากำลังจะต่อ track สองกำลังยื่นเรื่องนะคะ ผลปรากฏว่าตม.ตรวจเช็ค คนคนนี้ภรรยาของคุณเนี่ยเวอร์วีนะคะอยู่ที่ประเทศเกาหลี ไม่สามารถที่จะต่อ track สองได้ต้องให้ภรรยาของคุณกลับก่อน และถึงจะอนุมัติผลวีซ่าว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านว่าจะต่อ track ให้อีกรอบหนึ่งหรือไม่ ไม่ใช่แค่ อี เก้า นะคะ อี แปด เจอมาแล้ว อี เจ็ด เนี่ยถูกปฏิเสธวีซ่าเลยทั้งที่ทำเรื่องไปแล้วนะคะ เพราะตรวจสอบว่ามีคู่สมรสที่เวอร์วีอยู่ในเกาหลีนะ ดังนั้นในยุคปัจจุบันนี้นะคะมาดามเชื่อว่ามันลิงก์กันค่ะ เพราะตมนะคะตรวจเข้มในตัวเอกสารมากขึ้นเขานะคะเอานะคะใบสมรสของคุณเนี่ยมันจะมีเลข ไอ ดี บัตรประจำตัวประชาชนอยู่บนใบสมรสนะคะ ด้านหลัง อันนี้ค่ะมันสามารถที่จะตรวจเจอนะคะ ด้วยตัวเลข ไอ ดี เพราะมันไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือจะเป็นลบตัวนี้ได้เลยนะคะ ชื่อสกุลอาจจะเปลี่ยนได้แต่เลข ไอ ดี นะคะ มันก็ยังอยู่ดังนั้นยุคนี้นะคะมันลิงก์กันค่ะ มันมีผลนะคะที่อาจจะทำให้ไม่ผ่านนะคะ มันก็เสี่ยงมากๆเลยนะคะ ในยุคปัจจุบันเนาะดังนั้นการเวอร์วีในยุคนี้นะคะ มีผลกระทบอีกอย่างมากใหญ่หลวงเหมือนกันนะ